แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่นสองรองหกครับผม ตัวเน้น สองสี่ กับ สองหก นะครับ เด่นสองรองหก เน้น สองสี่ กับ สองหก รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เย่นะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม และก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม เพียงกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะครับผมก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนครับผมสำหรับผลของเมื่อวานครับผม ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนอยรวมครับผมพิเศษปกติ วี ไอ พี ครับผม เมื่อวานแอดให้เด่นเจ็ดรองแปดครับผม สามตัวหนึ่ง เจ็ดหกกับสองแปดห้านะครับ สองตัวเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดแปด แปดสอง แปดห้า แปดแปดครับ ตัวกันหนึ่ง หก สอง ห้า แล้วก็ห้าห้านะครับผม ผลปรากฏว่ารอบพิเศษครับผมหนึ่งเก้าหกกับสองศูนย์ก็หลุดไปครับผม รอบปกตินะครับผมแปดห้าเก้ากับสองศูนย์ก็หลุดไปครับผม รอบ วี ไอ พี ครับผมห้าเจ็ดศูนย์กับเจ็ดสองก็ได้วิ่งรูดเจ็ดนะครับผมล่างบนครับสรุปวันนี้ก็ได้แค่วิ่งรูดนะครับผมรอบสุดท้ายล่างบนนะครับผมสำหรับสายเจาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยครับผมนอยรวมนะครับพิเศษปกติ วี ไอ พี ครับผมยี่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นสองครับผม เด่นสองรองเป็นหกนะครับ เด่นสองรองหกครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้ได้สี่สองสี่ครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้นะครับผมเก้าหกสองครับ ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นนะครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผม เราก็จะเอาสามตัวเด่นนะครับผมสี่สองสี่ครับผมแล้วก็สามตัวรองครับผมเก้าหกสองนะครับ มาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นสองครับผมเด่นสามตัวสี่สองสี่นะครับแล้วก็รอรอเอ่อรองหกครับผมรองสามตัวเก้าหกสองนะครับผม รวมกันตัดเสร็จหมดแล้วก็จะได้สองตัวเด่นเป็นสองสี่ครับผม สองหกนะครับ แล้วก็สองเก้าครับผม ส่วนสองตัวรองก็จะเหลือหกเก้าครับผมหกสองกับสองหกกับสองเก้าก็จะไปติดอยู่ที่ชุดเด่นหมดแล้วนะครับผมสำหรับตัวกันวันนี้ก็จะเป็น ตัวกันจากชุดเด่นมีสองสี่นะครับผมตัวกันก็จะเป็นสี่สี่ด้วยครับผม ชุดเด่นมีสองหกครับตัวกันก็จะเป็นหกหกนะครับผมแล้วก็ชุดเด่นมีสองเก้าครับผม ตัวกันเราก็จะเป็นเก้าเก้าด้วยนะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะเป็นเลขเบิ้ลนะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ขอย้ำกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยครับผมนอยรวมนะครับพิเศษปกติ VIP ครับผม ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่นสองรองหกครับผม เด่นสามตัวสี่ สอง สี่รองสามตัวเก้า หก สองครับผม เด่นสองรองหกนะครับเด่นสามตัวสี่ สอง สี่รองสามตัวเก้า หก สองครับผม เด่นสามตัวครับผมอ่าเด่นสองตัวครับผมสองสี่สองหกสองเก้ารองสองตัวหกเก้าตัวกันเป็นสี่สี่หกหกแล้วก็เก้าเก้าครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวนะครับสองสี่สองหกสองเก้ารองสองตัวหกเก้าตัวกันเป็นสี่สี่หกหกแล้วก็เก้าเก้าครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นที่สองสี่ครับผม สองสี่กับสองหกนะครับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นที่สองสี่กับสองหกครับผม สำหรับใบนี้ก็จะเป็นคลิปแนวทางฮานอยรวมนะครับผมใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยรวมนะครับ พิเศษปกติ VIP ครับผมก็จะรวมได้เลยนะครับผมสำหรับใบนี้ครับ สำหรับใบถัดไปครับผมใบถัดไปก็จะเป็นแยกน้อยนะครับผมเราก็จะมาเริ่มกันจากน้อยพิเศษนะครับผม ใบนี้ก็จะเป็นแยกน้อยนะครับผมเป็นเริ่มจากน้อยพิเศษนะครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบห้า ครับผม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับแนวทางฮานอยพิเศษในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดเป็นสองครับผม วิ่งรูดเป็นสองนะครับสี่ตัวครับผม สี่ตัววันนี้ได้เก้าเก้าสองหกครับผม ต่อไปก็จะเป็นสามตัวนะครับผมสองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันครับเราก็จะเอาสี่ตัวนะครับผมเก้าเก้าสองหกนะครับผมมาตัดครับตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวนะครับผมแล้วก็จะตัดอีกครั้งนึงให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดสองครับผมสี่ตัวเก้าเก้าสองหกนะครับก็จะตัดสามตัวได้เก้าเก้าสองครับ เก้าเก้าสองกับเก้าสองหกนะครับ สองตัวเด่นครับผมสองตัวเด่นวันนี้ก็จะได้สองหกครับผม สองหกกับสองเก้านะครับผม ส่วนตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะได้เก้าหกครับผม หกหกนะครับก็สุดท้ายเลยเป็นเก้าเก้าครับผม สำหรับแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม แนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งนึงนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยพิเศษครับผมยี่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้ได้วิ่งรูดสองครับผมสี่ตัวเก้าเก้าสองหกสามตัวเก้าเก้าสองกับเก้าสองหกครับผม สองตัวเด่นนะครับสองหกสองเก้าตัวกันเป็นเก้าหกหกหกแล้วก็เก้าเก้าครับผม อีกครั้งนะครับผมสองตัวเด่นนะครับสองหกสองเก้าตัวกันเป็นเก้าหกหกหกแล้วก็เก้าเก้าครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นนะครับผมตัวเน้นในวันนี้ก็สองตัวเด่นเลยครับผม ตัวเน้นวันนี้ก็สองตัวเด่นนะครับผมสองหกกับสองเก้าครับผม ฮานอยพิเศษนะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม สำหรับใบถัดไปก็จะเป็นแนวทางฮานอยปกติกับ วี ไอ พี นะครับผม ใบถัดไปก็จะเป็นแนวทางฮานอยปกติกับ วี ไอ พี นะครับผมสำหรับใบนี้ก็จะใช้ได้สองน้อยครับผม สูตรนี้ใบนี้ก็จะใช้ได้สองน้อยนะครับผมปกติกับ วี ไอ พี ครับ ยี่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม สำหรับแนวทางฮานอยปกติกับ วี ไอ พี ในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดเป็นสองครับผม สี่ตัวนะครับผมสี่ตัววันนี้ได้ห้าสี่สองสี่ครับผม ต่อไปก็จะเป็นสามตัวนะครับผมสองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันครับ เราก็จะเอาสี่ตัวนะครับผมห้าสี่สองสี่ครับผม มาตัดนะครับตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวนะครับผมแล้วก็จะตัดอีกครั้งนึงให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดสองครับผมสี่ตัวห้าสี่สองสี่นะครับก็ตัดสามตัวได้ห้าสี่สองครับผม ห้าสี่สองกับสี่สองสี่นะครับ สองตัวเด่นนะครับผมสองตัวเด่นวันนี้ก็จะได้สองสี่ครับผม สองสี่กับสองห้านะครับ ตัวกันครับผมตัวกันวันนี้นะครับผมสี่สี่ครับผม สี่ห้านะครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็นห้าห้าครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผมวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ขอย้ำกันอีกครั้งนึงนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยปกติกับ VIP ครับผมยี่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้ได้วิ่งรูดสองครับผม สี่ตัวห้าสี่สองสี่ สามตัวห้าสี่สองกับสี่สองสี่ครับผม วิ่งรูดสองนะครับสี่ตัวห้าสี่สองสี่สามตัวห้าสี่สองกับสี่สองสี่ครับผม สองตัวเด่นนะครับสองสี่สองห้าตัวกันเป็นสี่สี่สี่ห้าแล้วก็ห้าห้าครับผม อีกครั้งนะครับผมสองตัวเด่นนะครับสองสี่สองห้าตัวกันเป็นสี่สี่สี่ห้าแล้วก็ห้าห้าครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอปก็จะขอเน้นไปที่ สองสี่ครับผม สองสี่กับสี่สี่นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอปก็จะขอเน้นไปที่สองสี่กับสี่สี่ครับผม เป็นยังไงบ้างครับ มีตัวเลขตัวไหนที่ถูกอกถูกใจกันบ้างไหมครับผม ถูกอกถูกใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ